พี่ เท่าไหร่ไม่อั้น เดี๋ยวผมกัดเอง โอ้โห
เมาขนาดนี้อีกแก้วนึงก็คงจะหงายท้องแล้วล่ะ
เยี่ยวกูยังเยอะกว่านี้ โอเคพี่ จะลดนะพี่นะ สุดยอดพี่ คนอย่างผม กินเหล้า ใช่ว่าเท่ ใครเห็นผม เดินเหล่ ผมโชโก
ไม่น่าเชื่อเขาคือแห่งราชาแห่งการที่แท้จริง ไม่แน่จริงเขาไม่รอของหรอกครับพี่น้อง
ห้องตายอ่ะห้องตายอ่ะ
พี่ไอ้ตอขวามือแม่หาเรื่องพี่
แม่งซาเวียเหรอ
แม่งสีแดงเต้งแหนงพี่
แม่งก็รู้ว่ากูไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครจริงๆ
เอ้ย มึงนี่กูบอกให้นะกูเตะขาซ้ายเนี่ย ตามึงย้ายไปตาขวาแล้วกูบอกให้ นะมึงอยากตาดำย้ายป่ะวะ ฮะ กกหูมึงเนี่ยอยากมีเรื่องนะกูถามจริงเหรอคนอย่างมึงเนี่ยกูจะบอกให้ บอกตรงแค่มึงตะกิดผิวหนังกูแค่นั้นน่ะ ชีวิตมึงเนี่ยหาไม่ กูบอกให้เลย
นี่มึงอะถ้ายืนไม่ไหวกูว่ามึงกลับไปนอนดีกว่าคนอย่างมึงอะ
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วครับสับปะรดได้ปลุกของตัน เลย
เนี่ยเหรอลูกพี่มึงมาแค่เนี้ย
มึงโอ้นั่งกันเงียบกิ๊บ นั่งกันเงียบกิ๊บโอ้นี่
มีน้ำแข็งด้วย
เอาจริงไอ้เหี้ยกูสมเพช
อะไร
มึงดูสภาพมึง
นี่เปิดพัดลมเบอร์สามก็กระเด็นเลยเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะดูมันพูดดูมันพูด ดูมันพูด
ไอสัตว์พูดแค่นี้รับไม่ได้
โอ้โหพูดจะยังนั่งนิ่งเลยแก้วยังจะไม่
เฮ้ย
เอาเอา
เลยเออ
เฮ้ยมึงเติมความเย็นให้เพื่อนกูเหรอ
ไม่ต้องพูด มึงไม่ต้องพูด มึงไม่ต้องพูด
เพื่อนกูไม่เคยหนาว
มึงอยู่เฉยๆบอกเลยคนอย่างกูแล้วเว้ย
ไม่เคยหนาวเว้ย มึงรู้เปล่า
อย่ามองกูโบมุงโกเยอะ
เพื่อนกูเป็นพระอาทิตย์เว้ย
โธ่
มึงทำอะไรกัน
เพื่อนกู
มึงทำเพื่อนกูใช่
มึงคิดว่าที่มึงทำ
มึงทำเพื่อนกู
มันพอเหรอฮะ
โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นเป็นถังแต่ทีมกู
แล้วมึงดูสภาพจะให้กูถีบมันเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วถ้าเกิดมันสู้ขึ้นมามึงช่วยกูไหวเหรอ
ไอ้นี่ไม่ยากหรอก
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องไปสู้กับมันทำไง
ทำไง
โทรเรียกปปสเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ถ้ากูไปมึงก็ไปเหมือนกันน่ะ
อุ้ยอันนี้มันตอบโต้กูแบบ